แม่
ทำบ้านพักชายทุ่งค่ะ
ตังดินยังขายบ่ได้ตังใบก็ต้องเสริมให้เปิ้นนะเจ้าเนาะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพเฮาเอาใส่ตังดินใส่
ดูสิ เพื่อนเรา ทำที่พัก
ตัง เจ้าเนาะ หัวของมันเนี่ย ก็จะมีความแข็งแรงเติบใหญ่
ทำเองนะคะไม่ได้จ้างใครเลย
บ่ใช่แค่
สองแรงแข็งขันค่ะ
หัวใหญ่อย่างเดียวต้นก็ ใหญ่แล้วก็ใบก็เขียวเต้าเก็บเต้าเกี่ยวเนี่ย
นี่หนึ่งแรงอยู่ข้างบน
การขาดอาหารจนวันที่เขาจะเก็บจะเกี่ยว อันนี้คือสิ่งที่สำคัญขนาดเลยนะเจ้าเนาะก็ฝากกันตัวเนึงอีปอยแม่สำหรับที่จะซื้อเนาะหรือว่าเตรียมไว้สำหรับปลูกมันอลู มันสำปะหลังนะเจ้าโอ้น้องแม่อย่างมันอลูมันขนาดนะเจ้าเนาะเพราะว่ามันอลูเนี่ยมันก็เป็น
ถ้าเราขึ้นไปนะ
ประเภทที่ลงหัวเหมือนกันอีปอยแม่นะเจ้าก็ใส่ตัวแมกมาตึงหมดได้เลยนะเจ้า
ขาสั่นผับๆแน่ เนี่ยบ้านพักชายทุ่งค่ะ
แล้วในส่วนของโซเล่กวางเหรียญทองเนี่ยเขาเอาใส่ตังดิน
นี่
แล้วก็อีปอยแม่ก็เอาไปใส่รวมกับปุ๋ยเคมีสูตรที่อีปอยแม่ใจกันได้เลยนะเจ้าเนาะก็ถ้าเป็น
นี่
ตัง สำนักงานของเขาอีปอยแม่ว่าสั่งมาตันน้องเน่จะหาซื้อที่ร้านค้าใกล้บ้าน
บ้านพักชายทุ่งค่ะ นี่บ้านพักชายทุ่ง
ก็ได้นะเจ้าเนาะก็ในส่วนของทางอำเภอปงจังหวัดพะเยาก็มีร้านเมลัดนะเจ้าเนาะเปิ้นก็ลงสต็อกไว้นักเลยนะเจ้าสำหรับอีปอยแม่ที่จะเอาใส่กับมันสำปะหลังนะเจ้าเนาะมีตึงโซเลมีตึงกวางเหรียญทองนะเจ้า
อยู่ทางเหนือนะคะ บ้านพักชายทุ่งค่ะ นี่ เขาปลูกกระเทียมนะคะเนี่ยมีตอนนี้สวนกระเทียม
ก็ไปหาซื้อที่ร้านค้าใกล้บ้านได้ตัวนะเจ้าเนาะ
สวนกระเทียมทั้งนั้นเลยค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณนะเจ้าไปตั้งร้านซอการเกษตรนะเจ้าก็เติมสต็อกโซเลกวางเหรียญทองนะเจ้าก็อันนี้ร้านอยู่ตังอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าเนาะถ้าสั่งซื้อกับตังทีมงาน
บ้านพักชายทุ่งค่ะ
มาตันเนาะอยากใจเร่งด่วนละไปซื้อที่ร้านค้าใกล้บ้านได้เลยนะเจ้าเนาะรวมถึงพื้นที่อื่นๆเนอะอีปอยแม่ถ้า
เนาะ โอ้โห
บอกว่าร้านมีตรงไหนพ่องก็เอิ้นหาน้องๆทีมฮับสายได้นะเจ้าเนาะหนึ่งเบอร์ของทางทีมงานนี่นะอีปอยแม่มีคำตอบให้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะเจ้าอยากได้ข้อมูลส่วนไหนร้านค้ากะหรือจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดการใจสินค้าของทางทีมงานก็โทรมาหา
ดูกล้วย ดูกล้วยต้นนี้สิคะแปลกมากเลยค่ะ บ้านพักชายทุ่งค่ะ
น้องๆทีมฮับสายได้เลยนะเจ้า
สองแรงแข็งขันนะคะ รักกลมเกลียวค่ะ กลมเกลียวมากเลยดูสิไม่ต้องจ้างคน ทำเองเปลืองงบประมาณค่ะเนี่ยต้องประหยัด นะคะ สองแรงแข็งขันค่ะ ร่วมแรงร่วมใจ